เหรียญโปรยทานถุงทองที่บอกว่าประหยัดริบบิ้นก็คือ เมื่อเราสาน ตัวถุงเสร็จเรียบร้อย แล้วเราค่อย ตัดชายให้เหลือตามที่เราต้องการนะคะ ริบบิ้นที่ใช้เป็นเบอร์2นะคะ ความกว้าง 12 มิล ซึ่งก็เพียงพอกับเหรียญแต่ละขนาดอยู่แล้ว เราไม่ต้องตัด ออกจากม้วนนะคะ เพียงแค่ดึงออกมา วัดความยาวประมาณ 50 เซน ส่วนด้านที่ติดกับม้วน เราก็ดึง มาวางไว้ข้างๆตัวเท่านั้นเอง ตรงนี้จะเป็นจุดสังเกตนะคะ 50 เซน ใช้มือซ้ายจับไว้ก่อน จากคลิปแรกถ้าเกิดใครเคยดูแล้วก็คือ อันนั้น เราสานเนี่ยก็คือแบบนี้นะคะ มันจะเป็นลักษณะชิ้นงาน เป็นตะแคงแบบนี้ แล้วก็ม้วน นะคะ จะอยู่ในลักษณะนี้ เริ่มต้น ก็ใช้มือซ้ายจับไว้ นิ้ว 2 นิ้วเนี่ยจะเป็นที่พักริบบิ้น ให้ม้วนค้างไว้ 1 รอบ 2 3 ส่วนด้านขวาเนี่ยแหละที่เราจะสอดไปสอดมานะคะ มือซ้ายเนี่ย เราก็จะ จับริบบิ้นเอาไว้ ไม่ได้ปล่อยเลย ถ้าทำชำนาญแล้วแป๊บเดียวก็เสร็จ เริ่มใช้ ปลายด้านขวา คว่ำมือนะคะ ลอด แล้วก็ข้าม แล้วก็ดึง ด้านหลังแล้ว ต่อไปก็เป็นด้านหน้า หงายมือขึ้น เมื่อกี้ข้ามใช่ไหมคะ พอหงายมือปุ๊บ ก็ลอด แล้วก็ข้าม แล้วก็ลอด แบบนี้ แล้วก็ดึง เห็นไหมคะ เมื่อกี้ด้านหลัง ด้านหลัง ลอด ข้าม พอหงายมือปุ๊บ ลอด ข้าม แล้วก็ลอด ตอนนี้อยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ ใช้หลักการเดิม อ้อมไปด้านหลัง แล้วก็คว่ำมือ ลองดูตัวนี้ ตัวนี้ลอดอยู่ แล้วก็ข้าม สลับกัน ข้าม แล้วก็ลอด อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าลายขัด คือจะสานสลับกันลอดข้ามลอด เพื่อให้มันขัดกันไว้ไม่หลุด นี่นะคะ ด้านหลังเสร็จแล้ว เหมือนเดิม หงายมือ เพื่อไป จัดการด้านหน้า เห็นไหมคะ ด้านหน้าดูแถวบน เราลอดอยู่ใช่ไหม แถวบน เราก็ต้องข้าม เส้นต่อมา ก็ลอด แล้วก็ข้าม เหมือนเดิมค่ะ นี่ดู สองแถว จะสลับกัน ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราอ้อมมันก็ แป๊บเดียวก็เสร็จ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าจะให้ประหยัดเวลาก็ จัดการ กระชับรูปทรงนิดนึง ค่อยๆจับ ถ้ากลัวหลุดหรือว่ายังไม่ชำนาญยังไม่จัดรูปตอนนี้ก็ได้นะคะ สานต่อไปเลย ก็คือ ด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ คว่ำ อันนี้ ข้างบนข้ามใช่ไหม แถวนี้เราก็ต้องลอด แล้วก็ข้าม เป็นอันจบแล้วค่ะ นี่ดึงมา ชน ปลายแบบนี้ เรียบร้อย เห็นไหมคะ ที่บอกว่า สานตัวถุงเสร็จก็คือแบบนี้ ใส่เหรียญได้เลย จบ แล้วเราก็ดึง ให้กระชับนะคะ นี่แหละ คราวนี้เราก็ตัดชาย ตัดปลายทิ้งเลย จะเอายาวแค่ไหนก็ตามต้องการ ถ้าจะให้ต้องการสั้นกว่านี้ เราก็ ปรับ ดึง เรียบร้อยแล้ว เราก็ กรีด แล้วก็จับปลายด้านขวานี้สอดเข้าไป เพื่อให้แน่นหนา เวลา โยนเหรียญจะได้ไม่หล่นออกมา หรือว่าเราจะ ไปดัดแปลงเป็นแบบอื่นๆ ก็ลองดูคลิป ต่อไปนะคะ